มาสวัสดีครับผมก็มาเจอกับช่วงเช้าครับ คุณอ่องช่วงเช้า ยามเช้า ยามสายสายทุกวันอยู่แล้วนะครับนะฮะก็เป็นล้อนิสสันเทียน่านะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 ตัวท็อปของเขานะครับ มีสภาพไม่มีรอยมีแต่ความเลอะเท่านั้นนะฮะแล้วก็เดิมเนี่ยลูกค้าใส่ล้อแฟชั่นมาก็อาจจะขับและแข็งกระด้างนิดนึงนะครับนะฮะยังไงก็แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าชอบล้อเดิมยังไงก็ปรึกษาเราได้ล้อแฟชั่นมือสองเราก็มีขายนะครับ ต่างจังหวัดเราก็จัดส่งให้ด้วย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากจะ turn ล้อก็ทำได้นะครับ เราส่งของไปให้ ติดตั้งเสร็จแล้ว ค่อยส่งของกลับมา turn ก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลอยากจะเข้ามาที่ร้านเลยก็เรียนเชิญนะครับ อยู่ใกล้กับเซ็นทรัลพระราม2เทียนทะเลนะครับ นะฮะเราก็จำหน่ายล้อเดิมทุกรุ่นนะครับ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นล้อเดิมมาด้า2นะครับ อย่างเงี้ยนะฮะเราก็ติดตั้งให้หมดนะครับ หรือจะเป็นล้อเดิมของเชฟโรเลตโคโลราโดอย่างนี้นะครับ นะฮะมีทั้งหลายสีครับผมมีทั้งสีดำสีขาวนะฮะมีทุกตัวเลยนะครับ ยังไงสนใจสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้ที่หัวข้อแล้วนะครับ วันสงกรานต์เราก็ได้หยุดวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 4 วันนะครับ สวัสดีครับ